คุณอาร์มอะไรสักอย่างอะนะ เขาไปฟ้องอาจารย์อะคดีเนี้ยเดี๋ยวก็ตกไปไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่มีมูลเรื่อง112เอามายัดเยียดให้อาจารย์อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตกไปมันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไปอะไรเงี้ย อันนี้ก็ปล่อยไปเราแล้วเขาก็ตำรวจก็ถามอาจารย์ว่าจะฟ้องกลับไหมอาจารย์บอกไม่ฟ้องกลับเสียเวลาเขาคงไม่ได้มีเจตนาในการทำร้ายเราหรอกเขาแค่รู้สึกอยากปกป้องอะไรที่เขารักเท่านั้นเอง แต่มันอาจจะแบบเขาไม่เข้าใจเจตนาเราก็ปล่อยไปอาจารย์ไม่คิดจะฟ้องร้องอะไรถ้าฟ้องร้องนะเดี๋ยวนักข่าวก็วิ่งมาหาอาจารย์อีกแล้วเรื่องมันจะจบไหมไม่มีวันจบเพราะฉะนั้นเราทำหน้าที่ของเราอย่างกรณีของเราถ้าเราไม่ดูแลพ่อแม่ของเราเท่ากับไม่ทำหน้าที่เราสามารถทำหน้าที่โดยการไม่ต้องอยู่ด้วยกันก็ได้อย่าไปโกรธเคืองโกรธแค้นให้อภัยต่อเขา ส่งเงินไปก็ได้โทรหาโทรคุยก็ได้เขาไม่คุยส่งเงินไป การไปต่อของธุรกิจที่ไม่มีคุณธรรมจะไปได้ยาวหรือไม่ไม่แน่นะ บางธุรกิจที่ทำเลวทำชั่วมากก็อยู่ยันตายก็มีนะ ตายแล้วยังส่งต่อลูกหลานก็มีนะ เพราะอะไรวิบากของกรรมมันส่งผลได้ใน3ช่วงเวลา 1. ส่งผลในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ตอนนี้ชาตินี้ 2. ส่งผลในเวลาถัดต่อไปคือชาติต่อไปก็ได้ 3. ส่งผลในเวลาถัดต่อไปอีกคือสัมปรายภพคือชาติต่อๆไปอีกก็ได้ ดังนั้นเราอย่าคิดว่าคนเลวคนชั่วต้องได้รับผลของกรรมของการกระทำในชาตินี้เท่านั้นมันไม่มีใครไปกำหนดได้วิบากของกรรมไม่ได้ส่งผลตามความพอใจหรือตามความสะใจของใคร มันส่งผลตามเหตุและปัจจัย ถ้าเขายังสามารถรักษาอัตภาพของความสุขในปัจจุบันได้เขาย่อมได้รับผลนั้น พุทธเจ้าให้น้ำหนักสองอย่างตัวไหนหนักกว่าตัวนั้นให้ผลก่อน ซ้ายขวาเนี่ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยทำความลาดเอียงเทเอียงเราถือขวดน้ำตีลังกาลงมาอย่างเงี้ยเอาหก ใครมาเปิดน้ำนี่สารแหน่เปิดน้ำให้กูอีก เวลาเรามีขวดน้ำหนึ่งขวดเราตั้งความลาดเอียงเทเอียง ถ้าฝั่งไหนหนักมันลาดเอียงไปทางหนักมันจะวิ่งไปทางไหน ที่ลาดถูกต้องป่ะมันต้องไหลลงสู่ทางนี้ถูกต้องป่ะตามความลาดเอียงเทเอียงของกระแส ดังนั้นถ้ามันวางเสมอกันสองฝั่งตัวไหนหนักมันจะเทลงทางนี้ถูกต้องป่ะถ้าข้างนี้หนักมันจะเทลงข้างนี้นี่เรียกว่าความลาดเอียงเทเอียง ดังนั้นในช่วงเวลาใดก็ตาม ที่เรา สร้างเหตุปัจจัยหนึ่งเหตุปัจจัย ตัวไหนหนักกว่าตัวนั้นส่งผลก่อนความดีหนักกว่าความเลวความดีส่งก่อน ความเลวหนักกว่าความดีความเลวส่งก่อน ดังนั้นมันอยู่ว่าตลอดชีวิตเราอะดีกับเลวอะไรมีน้ำหนักมากกว่ากัน ถ้าน้ำหนักเลวมากกว่ามึงก็รับผลเลวไป โดยมากทุกข์จะมากสุขจะน้อยคนทำดีเยอะมันก็จะลาดเอียงน้ำหนักไปหาความดีสุขจะมากทุกข์จะน้อย เพราะฉะนั้นใครอยากมีความสุขมากๆก็ต้องลาดเอียงเทเอียงไปสู่กระแสของคุณงามความดี เพราะฉะนั้นถ้าทำธุรกิจแน่นอนความดีมันน้อยความชั่วมันมากผลยังไม่ออกก็จริงแต่มันได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจไหมย่อมได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ เวลาเรา